และนี่ก็คือ MP40 ในตำนานยุค Free Fire ตั้งแต่เซิร์ฟ Free Fire เปิดขึ้นมา ผมคิดว่าคงไม่มีใครจำสกา
เฮ้ย
ผมคิดว่าคง
ไม่มีใครจำ MP40 ตรงนี้ได้หรอกนะ อันนี้ก็คือ MP40 ในตำนานนะครับโอ้ยและในวันนี้นะครับผมก็ได้แบบว่ามาในคอสเพย์ตัวผู้หญิงด้วยนะครับคุณดูครับปกติอ่ะผมจะเล่นตัวผู้ชายใช่ไหมและในวันนี้นะฮะน้องน่าจะมาแบบว่ารีวิวสกาในตำนานนะฮะอุ้ยไม่ใช่วันนี้นะครับผมรีวิว MP40 ในตำนานนะครับที่แบบว่าในสมัยก่อนนะครับ ผมจะมาเล่น skin นี้กันเลยนะครับคนดูครับไป let's go ไปเล่นกันเอ้ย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 ก่อนจะไปเล่นเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับคนดูครับและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปผมแล้วคลิปผมอ่ะไม่แจ้งเตือนนะครับผมมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับคนดูครับคือสำหรับใครนะครับที่ติดตามช่องผมอ่ะก็ฝากกันกดยกเลิกติดตามช่องผม แล้วก็กดติดตามช่องผมใหม่ให้กันด้วยนะครับคนดูครับลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็แค่ง่ายๆแหละคนดูครับใครที่ติดตามผมอยู่อ่ะก็ลืมกดยกเลิกติดตามช่องผมซะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับคนดูครับฝากกันทำกันด้วยนะเพื่อแบบว่าคลิปเราจะได้แจ้งเตือนใหม่แจ้งเตือนตรงเวลาให้ท่านผู้ชมดูนะทุกคนนะไปดูคลิปกันเลย let's go ลา เราก็ยิมการเลือกโรงเมืองพีกันเลยนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับร่างแม่หญิงเสือสาววันนี้แล้วนะฮะ ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงนะครับเพราะว่าผมนะครับไม่ค่อยแบบก็นานๆทีนะครับเราจะมาเล่นตัวผู้หญิงนะครับเวลาที่ผมเล่นตัวผู้หญิงเนี่ยผมจะแบบโหดมากๆเลยอะนะ และแล้วผมก็ได้ปืนปืนอะไรวะเนี่ยปืนลูกซองเนี่ยคนดูครับผมจะมีคนใกล้ๆ อะไรวะทำไม งงเลยทุกคนอยู่ดีหน้าจอขึ้นลงดาดฟ้าเลยคนดูครับแม่งตายคนแรกของเกมด้วยคือแบบคือจะตายคนสุดท้ายก็ไม่ตายนะครับแต่ผมแม่งมาตายคนแรกของเกมดิเกมมันมี50คนผมตายคนที่49คนดูไม่เป็นไรนะครับเราตายเราก็ลงใหม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคได้ปืนดีๆไหมไม่รู้ว่าปืนนี้มันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคโอเคโอเคปึ๊บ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 กูทิ้งอันนี้เลยกูรู้ว่า AK มันดีกว่าปืนนี้แน่นอนทุกคนครับลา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 
ยังไม่มีปืนชาร์จเลยนะก็ดูได้ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีปืนชงปืน
ชาร์จเลยอ่ะปืนชาร์จอยู่ไหนกันครับเนี่ยหาปืนชาร์จหน่อย โอ้ย step การยิงโคตร
ไก่เลย
ผมว่าผมค่อยไปยิงคนดีกว่านะครับคุณดูครับผมจะไม่ห้าวตอนต้นเกมนะครับคุณผู้ชมครับตอนต้นเกมเราจะไม่ห้าวนะครับคุณผู้ชมครับต้นเกมเราควรอยู่นิ่งๆไว้อะนะ เฮ้ยเฮ้ย เจอปืนรักเราแล้วได้ไง MP0 skin ที่ถูกลืมทุกคนครับแต่ว่า skin ปืนเนี้ยเป็น skin ปืน original ของเกมนี้เลยนะเพราะว่ามันคือ skin ปืนแบบต้นกำเนิดอะทุกคนครับ เฮ้ยมันจะมีคนบู๊กันข้างๆเราเนี่ยคุณผู้ชมครับซ้ายขวาขวาแน่นอนทุกคนครับมันอยู่ข้างขวาเรานะครับเดี๋ยวมึงเจอ skin ปืนที่ถูกลืมเดี๋ยวพวกมึงเจอ ที่ไหนวะทำไมไหนเหรอวะทำไม airdrop มันตกลงมาเยอะจังเลยข้างหน้าเราเหรอหน้าเราเหรอที่ไหนวะ มันอยู่ไหนอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีใครเลยคอนโดคือมันยิงกระตก อยู่ไหนวะ อะไรพี่จะมาโดนทำไมตรงนี้พี่ฮะ อยู่เลยอยากนอนก็อยากนอนเด้คุณดูครับไอ้ตัวนี้เนี่ยกูแบบตกใจหมดเลยมึงอยู่ไหนมึงยิงกันอยู่ไหนวะมึงนอนนี่เอง ของก็เยอะน่าจะไปนอนทำไมเนี่ยฮะมันจะมีคนยิงกันตรงในเมืองเนี่ยคุณผู้ชมครับเราก็จะมีการไปตุ๋ยพวกมันมันกำลังบู๊กันกูจะไปตุ๋ยอะ ไหนวะเนี่ยมากำลังกูจะไปตุ๋ยพวกมึงเนี่ยมึง ลากคมคม ลากคมคมลากคมคม เฮ้ยไปทางซ้ายกูไปขวามาดิมาดิ เชี่ยอะ มึงมาลัดคิวกูได้ไงไอ้แม่ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
มาเจ้าผมแล้วทุกคน ที่ไหนวะมีตัวข้างหน้าเราเหรอโอ้ยคนเดือดจังวะมีข้างหลังด้วยไปข้างหลังก่อนดีกว่าทุกคนครับ
ข้างหลังก็จะมาข้างหน้าก็จะบุกอ่ะทุกคนครับเอาไงดี
ซ้ายขวาซ้ายขวาข้างหน้าเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยววะ
ไปไหนแล้ววะ
มึงอยู่ไหนอะไอ้ตรงนี้น่ะไอ้ข้างหลังเนี่ย
หรอที่ไหนอะไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนแล้ววะ หายตัวเฉยเลยงงเลยนะไม่ได้เอาหมัดมาด้วยทุกคนลืมมาหมัดมาไม่อยากยิงมันมาทุกคนครับกลัวไม่โดน ไม่อยากยิงแต่ก็ตายนะครับไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เดินไปผมมี AK ไว้ AK แม่งแรงอยู่แล้วแหละ ลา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 เขาแบบว่าผมก็เก็บหมดเมืองชิวๆเพราะว่าเมืองมีแค่นี้แหละคอนโดเดินชิวๆนะกันไปหาฟาร์มของชิวๆนี่ไง กิน MP0 เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ skin ธรรมดาธรรมดาของปืนแบบปืนไม่มี skin นะคนดูครับมันก็คล้ายๆ MP0 ที่ไม่มี skin นะแค่ไอ้ตัวเนี้ยมันมีแสงจวดจ้าขึ้นนิดนึงในคนดูนะ skin ปืนเนี้ยเฮ้ย มันจะมีคนเก็บของกันแถวๆนี้หรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลมันจะมีคนแถวๆนี้วะเหมือนผมได้ยินเสียง
ผมได้ยินเสียง
ข้างหน้าเราหรือเปล่าวะฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครเลยคอนโด ไม่มีใครแล้วก็ขอฟาร์มของก่อนละกันคูณ4อยู่ไหนวะนี่ไงคูณ4ของเรา อ้าวพื้นที่ไม่พอด้วย กระเป๋า3มันโคตรจะเก็บของโคตรน้อยเลยทุกคนแม็กผมมันหนักขนาดนั้นเลยเหรองงว่ะ เอามาตอนนี้แม็กปืนชาร์จผมมีอยู่ที่163เนี่ยคือผู้ชมครับผมก็แบบว่าจะทำการออกเดินทางไปเมืองใหม่ก่อนดีกว่าเนี่ยคนดูครับเพราะว่าเมืองเราเนี่ยมันก็แบบ เดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับแบบว่าผมอยู่เมืองเดิมมาบ่อยแล้วผมก็จะทำการออกเดินทางก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมครับลืมเติม MP0 นี่ MP0 ในตำนานเรา MP0 จะกินปืนที่ถูกลืม <laughs> มันจะมีคนมาหรือเปล่าก็ดูมันไปทางนั้นละ ยิงปืนมันโดดหรือเปล่ามันไม่ลงมาวะ ไม่รู้หรือเปล่าว่าผมอยู่ตรงนี้อะทุกคนแล้วปืนเรามันไม่ได้มีที่เก็บเสียงด้วยอะคนดูครับปืนเก็บเสียงก็ไม่มีด้วยทุกคนเราก็ขอแบบว่าเดินชิวๆก่อนละกันตัวเราเนี่ยก็เป็นสีชมพูซะด้วยทีนี้มันก็เด่นด้วยไงทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับคนดูครับคือแบบเดินไปเดินมาใครๆก็แบบสังเกตเห็นตัวเราอะไรเงี้ย มันก็เด่นดีนะตัวละครเราเนี่ยมียาง6กล่องไหวไหมเนี่ยยาง6กล่องเราไหวไหมไม่รู้ มันจะมีคนหรือเปล่าอ่ะกูยิงก่อนแล้วกัน มาดิมาดิกูต่อให้
กูต่อให้
MP 0 100 เมตร มึงเจอ MP 0 100 เมตรเข้าไปเห็นไหม skin ปืนที่ถูกลืมทุกคนก็อย่าลืมไปหาเล่นกันนะครับ skin ปืนนี้มันคือแบบ skin ปืนในตำนานเลยนะเว้ย เอา
Quadra kill.
เดี๋ยวนะทำไม
มัน
ฮะ
เดี๋ยวนะคนดูคือเหมือนผมจะฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่หรอคือแบบผมฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมัน
เอางงเลยทุกคนจะตายก็ไม่ตายนะมันจะมีคนอยู่ทางนี้ใช่ไหมไปขอดักมันก่อนละกันดีกว่าทุกคนฮัลโหลครับถึงไหมเนี่ย เอาอุตส่าห์ล็อกหัวแล้วอะอะไรวะ มาดิ MP 0 100 เมตร เอาเฮียเป็นกล่องแล้วเป็นกล่องแล้วคนดูเฮียละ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 ข้างล่าง
เอาข้างหลังดีกว่าข้างหลังไม่คนเยอะป่ะ
เอาข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าข้างล่างแบบมีโชว์มีชัยกว่า มาดิผมก็มาดิน้อง เออกูจะตาย ว้าว ว้าจะตายแล้วกูจะตายแล้วคนดู วู้ฮู้ เชียร์ละเชียร์ละตึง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  สามมากูสามเลยกูสามแม่งเลย โคตรเดือดโคตรเดือดโคตรอันตรายคนดูโอ้โห โอ้โหมีที่บินไหมมีที่บินไหมมีที่บินไหมเนี่ยเอาที่บินหน่อยที่บินมาที่บินมาที่มันมาที่บินอยากบินอยากบินกูอยากบินหนีแล้ว ของอะไรเยอะแยะจังวะเอาเข็มชุบมาเร็ว กูจะบินหนีอะเนี่ยเดี๋ยวปั๊มยาก่อนทุกคนครับปั๊มยาก่อนจะตายแล้ว รีบบินไป รีบบินว้าวจะตายกูจะตายว้ายไม่ว้ายจะตายแล้วกูจะตายแล้วคนดูกูจะตายแล้วพวกมึงรีบบูกันเลยกูจะไปตุ๋ยเนี่ยกูจะไปตุ๋ยพวกมึงเนี่ยฮะกูจะไปตุ๋ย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  มึงเจอ MUNGZER ตุ๋ยกำลังมาละแกแล้วเอาไปเก็บบทตี้เก็บบทเมืองชิวๆอะครับ โอ้ก็แบบว่านะครับนานๆทีเนี่ยเราได้ที่หนึ่งมาก็แบบโคตรเก่งอะครับคนดูเก่งจัดๆเลย ก็แบบว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วล่ะนะ ถ้าใครแบบว่ามีคลิปคอนเทนต์เจ๋งๆหรือว่าปืนอะไรที่แบบว่าอยากให้ผมมาลองเล่นก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับคนดูครับ ผมก็ขอตัวไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมกันด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวไปแล้วนะ เราเจอกันครับคนดูครับ See you จริงครับผม bye bye คนดูแล้วเจอกันครับ เหนื่อยชิบหายเลยเวลาเล่นเกมเนี่ย เจ็บคอ
まだ見ぬ不安すら全て超えてあの日。